มาเอาแล้วครับเราอยู่เกมเศรษฐีอีกแล้วแล้วในที่สุด วันนี้ก็มาถึงแล้วกล่องสุ่ม costume หรืออัญมณี skin วะ มาเรามาดูกันว่าของแจกฟรี นี่ โอ้โหมันทำไมมัน <laughs> ทำไมผมนึกถึงกล่องคริสต์มาสจูนี่วะ <laughs> รู้สึกมันจะเป็นคริสต์มาสจูนี่ยังไงไม่รู้มาเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่าว่า กล่องกล่องนี้จะเป็นอะไร เฮ้ จูน่าโอ้โห น้องสาวจูนี่วะเนี่ย <laughs> แม่งเอ้ยจูน่า ไหนดูดิ โอ้แต่ผมมีอีกอีกอีกไอ้นี่อะดีนะเดี๋ยวผมเข้าไปเปิดดู โอ้โหแล้วตัวมันหาจากชาติไหนวะเนี่ย มันจะหาได้ยังไงเนี่ย ชุดแต่งกายโอ้โห จูน่า ไม่มีตัวครับ มาเมื่อกี้แม่งก็เปิดมาแล้วนะครับไม่มีตัว <laughs> เรามาดูกันอีกไอไอดีนึงดีกว่านะเอากดรับไปก่อนเลย แม่งเอ้ยจูน่าว่าแล้วอันนี้จูนี่แน่เลย จูนี่หรือเปล่าฮ่าแม่งมีอยู่ตัวเดียวว่าแล้วชัดเลย โอ้โหเปิด เปิด เปิดอัญมณีหรือสุ่มอัญมณีหรือ costume นะครับโอ้โหจูน่าอันนี้มันล็อกนะเนี่ยล็อกไปชัดเลย ไม่มีตัวอีกแล้วนะครับ ไม่มีตัวแม่งเก่าโคตรเก่าแล้ว แล้วมันเอฟเฟกต์อะไรก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมขอดูดิ คือเก่ามาก คือไม่ได้เลย จูน่านี่คือตัวไหนวะ <laughs> จูน่านี่คือ รุ่นแรกๆเลยไหม นี่เหรอเมื่อตกพื้นที่ของมุมโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ออส อะไรวะเนี่ย อ่ามาครับกับตัวสุดท้าย จูน่านะถ้าจูน่านี่คือล็อกชัดเลย มาดูดิ มา costume จะได้เป็น จูน่าหรือเปล่า โอ้โหอาร์ทิมิสไม่มีเหมือนเดิมนะครับอือหือ โอ้ ทำไมไม่เอาคอร์สเดทมา ทำไมไม่เอาคอร์สเดทมา โอ้โหชุดแต่งกาย เก่าเมื่อกี้ผมเห็นอาร์ทิมิสอยู่ ไอ้นี่ ไหนวะ นี่ไง เมื่อก่อสร้างหรืออัปเกรดแลนด์มาร์คโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทอยเต่าอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหแต่ผมไม่มีตัวละครนะมันหาจากไหน อาร์ทิมิสเนี่ย อาร์เทมิส อาร์เทมิสไม่มีครับ ไม่มี หรือว่ามี ไม่มีแน่เลย โอ้โห อาร์เทมิส ไม่มีครับ คือมันให้ตัวที่ ที่เราไม่มี เอ้ย มีแต่คัง โอ้โห อันนี้มันการ S และ S บวกไม่มีครับ หมดครับ ไม่มีเลยครับ แม่งสุ่มมาแต่ละตัวปวดหัวทั้งนั้น คอร์ส S บวก ไม่มีครับ อือหือเรียบร้อย มีแต่ซิดเนี่ย คังุยะ อืม ไม่มี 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 โอเค แม่งสุ่มได้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย สำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ ก็ เรียบร้อยไปสำหรับการสุ่มเอ่อ costume นะครับ แล้วมันมีอะไรอีกไหมเนี่ย ที่น่าสนใจเนี่ย ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้ว เอ้ย แต่มีแพ็คตัวละครจากอีเวนต์อยู่ อ่ะ ไหนๆสุ่มคอร์สแล้วอ่ะ กดรับนี่ก่อน นี่แพ็คตัวละครสุดฮิตว่ะ มา อุ้ย อะไรเนี่ย เอเลี่ยน เอ้ย ไม่ใช่ดิ เออเมเลียว โอ้ย แต่ละตัวนะครับ มีเมียน อืม เฮ้ย อยากเล่นอาร์สรันจังเลย อ่าเอามา มา ดูดิว่าตัวอะไร โอ้โห เอฟเฟกอะไรวะเนี่ย อันนี้ผมสุ่ม อันนี้เลยแล้วกันเนาะ สุ่ม สุ่มตัวไปด้วยเลยอะไหนๆก็คิดคลิปทำซ้อนๆไป ไปดูดิ อยู่ไหนวะ อันดับล่าสุด นี่ไง เมื่อเริ่ม turn โอกาส ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่ เมื่อฝ่ายตรงข้ามโจมตี เมื่อฝ่ายตรงข้ามตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้าม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พยักเฮ้ย ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย เอ้ย ไหนดูโมเดลดิ เฮ้ย ผมอยากเอามาเล่นจังเลย เอ้ย น่าจะแบบ รีวิวได้อยู่หรือเปล่า แบบว่าผมเปิดได้ตัวนี้ เดี๋ยวดูดิ โมเดลมัน เฮ้ย น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมเปิด ไอ ดี อื่นก่อน โอเค ไหนมาเปิดต่อดิ นี่เดี๋ยวรับนี่ก่อน ครับเราเปิดต่อ รับนี่ด้วย เปิดต่ออีกทีนึงนะครับ จะได้เป็นโอ้โห ไดออนไม่เล่นครับ ตัวเนี้ยบอกเลยไม่เอา มา ไหนวะ เฮ้ย นี่นี่นี่ เดี๋ยวมันจะสั้นเกินไปนะครับ มาตัวละครสุดฮิต ฮิตจริงๆนะควายโอ้โห อันนี้ก็ไม่เล่นครับ แต่ว่า มี ไอ ดี หนึ่งเปิดได้น่าสนใจนะครับ ไอ ดี นั้นอาจจะเอามาเล่นดูก็ได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ ใครสุ่มได้คอร์สอะไรบ้างนะครับ ผมแม่งเดาผิดไปนะครับ ไม่ใช่จูนี่แต่เป็นจูน่าไง <laughs> เออ ใครสุ่มได้คอร์สดีๆ อย่างเช่น อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นไนกี้หรือแบบว่าตัวที่มันไม่เก่ามากอะนะ เออ คอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ ว่าเปิดได้อะไรกันบ้าง แต่เหมือนมันจะล็อกนะ เออ เหมือนตัวไอ้นี่มันจะล็อกเป็นจูน่ากับ เออ ไอ้นั่นก็น่าสนใจนะอาร์เทมิสอะหมายถึงว่า <laughs> แต่ไม่มีตัวไง อยากจะลองเอามาใส่เล่นๆดูนะครับ โอเค ก็คือหาตัวไม่ค่อยได้แล้ว ตัวแม่งเก่าจัดเลยว่ะ สำหรับคลิปคลิปนี้ก็จบกันไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ